ดูตั๊กแตนออกเป็นตัวแล้วนะครับผม เป็นวันแรกเลยนะครับ ผมได้สั่งไข่มา1ขีด ได้ออกเป็นตัวแล้วนะครับ เขาจะทยอยออกเรื่อยๆนะครับ นี่จะเป็นไข่ที่ตั๊กแตนได้ดีดตัวออกมานะครับ จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะฮะ เขาจะทยอยออกมาเรื่อยๆ ผมก็ได้นำหญ้าอ่อน ใบกล้วยอ่อน มาให้ลูกตั๊กแตนได้กินนะครับ ครับตัวจะเล็กมากเลยครับ ท่านใดสนใจที่จะเลี้ยงตั๊กแตน ต้องดูฟาร์มดีๆนะครับ ฟาร์มที่ท่านจะสั่งไข่ตั๊กแตนมาเลี้ยงต่อ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลวงกันแล้วนะครับ มีการหลอกลวงกันเยอะ เพราะว่าช่วงนี้ตั๊กแตนกำลังนิยม หลายคนนิยมที่จะเลี้ยงกันนะครับ สำหรับตั๊กแตน ไข่ตั๊กแตนที่ผมสั่งมานี้ ก็จะเป็นฟาร์มที่ส่งมาให้กับลูกค้าจริงๆครับ ไม่มีการหลอกลวง ขั้นตอนแรกเราต้องศึกษาเฟซศึกษาข้อมูลดีๆนะครับ ก่อนที่จะสั่งไข่ตั๊กแตนนะครับ เพื่อที่จะมาเลี้ยง บางคนสั่งไข่ตั๊กแตนมาแล้ว มีแต่กล่อง และมีเยื่อมะพร้าวแค่นั้นเองนะครับ ข้างในไม่มีไข่เลย เราเสียรู้เพราะว่าเราโอนตังไปให้เขาแล้ว ครับต้องดูดีๆนะครับ เป็นห่วงเกษตรกรทุกคน ไม่ว่าจะเลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงสัตว์อื่นๆ ช่วงนี้มีแต่คนหลอกลวง เห็นแก่ตัวกันมากครับผม ฝากติดตามตั๊กแตนฟาร์มเล็กๆด้วยนะครับ หากท่านสนใจในเรื่องเกี่ยวกับตั๊กแตน หรือเกษตรกรในท้องถิ่น ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ เราจะขอบคุณมากเลย ทางเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน จะมาอัปเดตเรื่องตั๊กแตนปาทังก้าตอนต่อไปนะครับ จะเกาะติดตามตั๊กแตนไปเรื่อยๆนะครับผม บ๊ายบายครับ